มันมีแต่ความสุขนะ ในขณะที่กายนะแสดงความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลย งั้นถ้าเรารู้สึกอยู่ที่กายเรื่อยๆมันจะเห็นทุกข์นะ เวลาจิตมันมีความสุขสบายเพลินเพลินเลยนะดูกายเลย ไปดูจิตมันจะสบายสบายไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนให้ดู เวลาดูกายไม่ได้ดูแบบนั้นหรอก แค่รู้สึกกาย นะ ไม่ได้ไปนั่งจ้องรุนแรงนะแค่รู้สึกไปเรื่อยอย่าลืมร่างกาย เดี๋ยวมันก็เห็นทุกข์อ่ะ หนาวไปก็ทุกข์ร้อนไปก็ทุกข์ หิวไปก็ทุกข์อิ่มไปก็ทุกข์นั่งนานก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์นอนนานก็ทุกข์อะไรเนี้ย ค่อยๆรู้สึกรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆนะ จิตมันจะเดินปัญญาได้ ถ้ามันจะเริ่มเห็นทุกข์ ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมหรอก นี่ในจิตเรามันไม่ค่อยทุกข์มันทำบุญมาดี แต่กายเนี่ย ยังไงก็ทุกข์ เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
จะสงสัยอะไรเบอร์ห้า
ทำ
เอาว่าไป
ทำรูปแบบสม่ำเสมอ แต่เหมือนว่าต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกวัน
นั่นแหละถูก
มันธรรมดาจนเหมือนว่าไม่ได้ภาวนา
อืม
รู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวแล้วเห็นจิตได้
อืม
พอจิตเกิดเปลี่ยนแปลงก็มีสติขึ้นมาได้
อืม
พอเห็นเกิดขึ้นเพราะมีเหตุบังคับไม่ได้
อืม
และมองดูธรรมชาติภายนอกก็รู้สึกถึงความไม่คงที่
อืม อืม
เอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้
อืม
ใจจะสะเทือน รู้สึกสลด
อืม
ขอคำแนะนำที่จะปฏิบัติต่อด้วยครับ
ทำเหมือนเดิมนี้แหละนะทำถูกแล้วทำไปเรื่อยๆจิตมันก็พัฒนาของมันเองแล้ว หลวงพ่อถึงบอกไม่เห็นจะต้องส่งกันบ้านเลยไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ทำถูกแล้วล่ะ จิตตั้งมั่นงดงามมากเลยนะดี แต่มันของเสื่อมนะ พอหลวงพ่อชมเนี่ยประเดี๋ยวเดียวจะเสื่อมแล้ว เป็นทุกราย รู้สึกไหมตรงนี้ แข็งแข็งขึ้นมาแล้ว ตอนที่ยิ้มรู้สึกไหมจิตแข็งขึ้นมาแล้ว ค่อยๆดูค่อยๆสังเกตไปที่ทำอยู่ถูกแล้วนะ ทำได้ดีแล้วนะ ทำอย่างที่ทำอยู่นั่นแหละทำต่อไปเรื่อยๆไม่หวังผล ปฏิบัติ ทุกวันทุกวันเนี่ยถือว่าเราปฏิบัติทั้งหมดเลยอยู่ในชีวิตมันก็ปฏิบัติได้แล้ว ทำไปเป็นพุทธบูชาเท่านั้นนะไม่เอาอะไร ตั้งใจอย่างนี้นะ บางทีเราภาวนาไปจิตมันเห็นความจริงสลดสังเวชอะไรเงี้ย ก็รู้ว่าสลดสังเวช บางทีก็เกิดปีติรู้ว่ามันมีปีติอย่างขณะนี้มันมีปีติก็รู้ว่ามันมีปีติใช่ไหม พอเรารู้เราก็จะเห็นปัสสัทธิ มันค่อยสงบระงับลงมา เนี่ยตรงนี้มันเข้าสู่ปัสสัทธิโหมดแล้วเห็นไหม โหมดปัสสัทธิ ตรงนี้หลงรู้ไหม ที่ทำอยู่ถูกแล้วนะทำได้ดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนวิธีนะ ทำสม่ำเสมอนะการปฏิบัติที่แท้จริงเป็นอย่างนี้แหละ ปฏิบัติเหมือนไม่ได้ปฏิบัติ ทำเหมือนไม่ได้ทำอะไร แต่สติมันอัตโนมัติสมาธิมันอัตโนมัติ นะ แล้วมันเดินของมันเองนะ เบอร์หก
เบอร์หก ปกตินั่งดูร่างกายหายใจ สติก็มีขึ้นตามลำดับ แต่พักหลังเริ่มมีเคลิ้มเคลิ้มเวลานั่ง บางครั้งเหมือนตกจากที่สูง ทำให้นั่งแล้วไม่เห็นจิต แต่บางวันก็นั่งได้ปกติ ถ้านั่งไม่ได้ผมจะเปลี่ยนมาเป็นเดินแทน ก็มีเคลิ้มอยู่บ้าง แต่ก็เห็นจิตทำงานได้ปกติ ถ้านั่งสมาธิผมจะรับมือกับอาการเคลิ้มได้อย่างไร หรือการเดินเป็นวิธีที่เหมาะสมแล้วครับ
ไม่ใช่เจริญปัญญารวดไปนะ จิตมันต้องการพัก นะจิตมันเหนื่อยอะนะ เมื่อเรานั่งแล้วจิตมันจะเคลิ้มปล่อยมันเลย ให้มันลงไปพัก พอมันพักเต็มอิ่มแล้วเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยเรามันเจริญสติเจริญปัญญาต่อ อาการของเบอร์หกนะจิตมันขาดการพักนะ เพราะฉะนั้นต้องให้มันเข้าสมาธิไปให้มันพักไป มัน